สวัสดีครับ ผมชื่อว่ามิกกี้นะครับ
แม่เมย์ค่ะ
พ่อขวัญครับ
พวกเราครอบครัว เอ็ม เอ็ม เค
ใช่ มี
อ่าพูด
ช่อง YouTube ด้วยนะครับ มิกกี้อยากเที่ยว
แล้วก็เพจอะไรครับ
และก็
เอ็ม เอ็ม
เอ็ม เอ็ม เค ครับ
แฟนเพจ
แฟนเพจ
ครอบครัวเอ็ม
ฝาก
เอ็ม เค
ฝากฝากพี่พี่น้องน้องๆกดติดเพื่อนเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อน
แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ
ๆครอบครัวอะไรนะ TikTok อะไรนะพ่อ
เอ็ม เอ็ม เค หรรษาครับ จะมาพาไปเที่ยวไป
ไปกิน
กิน
กิน
ของอร่อยอร่อยไปทำบุญ
ไปทำ ทำบุญด้วยนะครับ
ตามวัดต่างๆนะครับ ที่
วัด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 ที่ไม่เคย
ไปเดี๋ยวก็จะพาไป
วัด วัดที่เคยไปเดี๋ยวก็พาไป วัดที่พาไปเดี๋ยวก็พาไปเหมือนเดิม
เพราะว่าเราสายบุญใช่ไหม
ใช่
บอกพี่ๆน้องๆ
เราจะพาไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับ
ครับ
วัดตามแถวแถวชลบุรี ระยอง นครปฐม แถวรอบๆของกรุงเทพนะครับ
ปากช่อง
แล้วก็แถวแถวใกล้ๆที่จะไปได้นะครับ แถวปากช่อง แถวนครสวรรค์อย่างนี้นะครับ แล้วก็รอบกรุงเทพ จะมีการพาไปชิมอาหารตามร้านต่างๆ เพื่อจะให้ผู้คนที่เข้ามาดูนะครับ ได้ดูว่ามีร้านอาหารอะไรอร่อยๆ
อะไร
ให้ชิมบ้างนะครับ
มีมีมีอันหนึ่งที่คุ้มที่สุดก็คือ คือนั่งรถไฟได้ด้วย แต่เป็นรถไฟเล็กๆอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ รถไฟจิ๋วเหรอ พาลูกไปคาเฟ่
ใช่จิ๋วจิ๋วคาเฟ่
อันนั้นเขาเรียกคาเฟ่ลูก
แล้วไฟจิ๋ว
ไปไปเที่ยวคาเฟ่
จะไปไหน ณปทุมเหรอ
ณปทุมอยากไปอะไรนะไถนา
อยากไปไหน
ไทน่า
ร้านใหม่เรายังไม่ได้ไป
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆว่างๆนะครับ โปรดติดตามเพจด้วยนะครับ
แล้วก็
เพจครอบครัว เอ็ม เอ็ม เค พระแฟนเพจ
มี
แล้วก็ช่อง YouTube ครอบครัว
YouTube
เอ็ม เอ็ม เค
ค่ะ
แล้วก็ TikTok เอ็ม เอ็ม เค
YouTube มิกกี้อยากเที่ยว
แป๊บหนึ่ง TikTok เอ็ม เอ็ม เค หันษานะครับ แล้วก็มิกกี้อยากเที่ยว YouTube นะครับ ฝาก ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
หัดทำมือใหม่ทำอะไรไม่ถูกก็แนะนำได้นะคะ
เพื่อ เพิ่งเพิ่งเคย
ผม ตอนตอนเด็กๆผม
เพิ่งทำ
เพิ่ง
ผมชอบดูอะไรนะ
ตอน ผมชอบดูน้องบีน
ผมก็เลยอยากมีช่องใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ได้มาอย่างไหนนะ
สวนสัตว์อะไรครับ
สวนสัตว์ไอสวนสัตว์อยุธยา
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวอีก
ใช
เพ่ราะว่าหน้าหน้าไปใช่ไหม
แล้ว
บัตรก็ราคาไม่แพง
นะ ไม่แพงเหมือนซาฟารีเวิลด์ที่ ไป น่ากลัวแล้วอะไรด้วย
เออสัตว์ก็น่ารักใช่ไหม เยอะไหม
ราคาเข้าจะจับต้องได้นะครับ สวนสัตว์อยุธยา
แต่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 
เราก็ได้ทำบุญด้วยเนาะใกล้วัดหลวง
แต่
ไม่แพงจนเกินไป
หลวงพ่อรวย ใกล้วัดตะโก
แต่แต่ แต่แต่แต่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นี่ไม่น่าเลย
เพราะมีแต่ต่างชาติอันนั้นมันไม่แต่ว่าอยุธยาน่าไป
มีต่างชาติอังกฤษอะไรแบบนี้
ก็จะพาไปแบบนี้นะครับ ไปสวนสัตว์ ไปไปคาเฟ่ ไปทำบุญตามวัดต่างๆ
ก็ไปร้านอาหาร
ครับร้านอาหารไปนี่ไปแถวแถวกรุงเทพ ที่มีโซนอาหารมีที่ ผู้คน ชอบไปนะครับ พาพาไปเที่ยวเที่ยวไปดู ว่าการดำรงชีวิตของแต่ละวันของแต่ละอาชีพเป็นยังไงบ้าง หรือบางครั้งก็จะดูการซื้อของซื้ออะไรตามตลาดไทยตลาดคลองเตย มาลงนะครับ เพราะว่าพ่อทำงานเกี่ยวกับอย่างนี้นะครับ ทำงานไปตลาดไป รับของนะครับ
ไปซื้อของไปรับของ
ขนส่ง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามช่อง
เอ็ม เอ็ม
เอ็ม เอ็ม เค
แฟน
แฟนเพจ
แล้วก็ YouTube
แล้วก็ YouTube
มิกกี้
มิกกี้ฮะ
อยากเที่ยว
ก็ อยากเที่ยว
แล้วก็มีอะไรอีกนะ ช่อง TikTok
ใส่
เอ็ม เอ็ม เค
เอ็ม เอ็มเค
อะไรนะพ่อ
หันษา
ภาษา
เอ็ม เอ็ม เค หันษามีสามช่องฝากด้วยนะคะ
ไปด้วยนะครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
โอ้ยเสียตกแล้วอ่ะ
ย
<laughs>
บ๊ายบาย
เดี๋ยว ว่าเสียเต็งเสียเต็ง